สวัสดีเพื่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับคลิปนี้ผมพาเพื่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี ไปทำการแก้ไขปัญหารถเข็นฝืดเข็นหนักนะครับอันเนื่องมาจากอ่าเบรกติดนั่นเองนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะอ่าในเคสนี้นะครับเดี๋ยวเราไปทำการแก้ไขปัญหาพร้อมๆกันเลยนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับเราไปดูปัญหาที่มันเกิดขึ้นอาการที่มันเกิดขึ้นก่อนเลยนะครับให้เราสังเกตดูนะครับตรงน็อตตั้งเบรกนะครับตัวล่างนะน็อตตั้งเบรกตัวล่างนะครับเพื่อนๆนะตอนนี้นะครับน็อตตั้งเบรกนะครับ มันถอยหลังออกมานะครับแต่ว่ามือลิงนะครับมันไม่ยอมดีดออกมานั่นเองนะครับเพื่อนๆนะนี่ก็คือปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะครับซึ่งนะครับนอกเหนือจากอาการที่ทุกท่านได้เห็นแล้วก็ยังมีส่วนอื่นอีกนะครับที่ทำให้เบรกของเราติดค้างนี่อีกจุดหนึ่งนะครับก็คือสลักขาตั้งนั่นเองสลักขาตั้งนะครับถ้าหากว่ามันเข้าสนิมอ่าหรือว่ารถเกิดอุบัติเหตุคดงอมานะครับบางครั้งบางทีเหล็กตัวนี้มันคดมันงอนะครับอ่ามันจะทำให้เบรกของเราฝืดติดค้างได้เช่นเดียวกันถ้าหากว่าเราจะเปลี่ยนสลักแกนขาตั้งตรงนี้นะครับบางครั้งบางทีต้องเสียสละขาตั้งซื้อตัวใหม่เพราะว่าเราต้องตัดทิ้งนะครับแต่บางทีก็เอาออกได้นะครับเพื่อนๆอันนี้ให้เรารู้ไว้ว่ามันจะมีสองจุดใหญ่ๆตรงนี้นะครับที่ทำให้เบรกของเราติดค้างนะครับนะตรงนี้มันมักจะขึ้นสนิมมันมักจะคดจะงอนะครับมันเป็นเรื่องปกตินะครับเพราะว่ามันเป็นเหล็กเหล็กกร่วงนะครับเหล็กเป็นรูนั่นเองนะครับเพื่อนๆนะอันนี้ให้เข้าใจตามนี้นะครับแต่ว่าเวลาเราเปลี่ยนสลักขาตั้งเนี่ยมันจะมีเหล็กตันด้วยนะถ้าเป็นของเทียมมีเหล็กตันนะครับพี่น้อง เอฟ ซี อ่าทีนี้เรามาดูกันตรงนี้นะครับเนี่ยตรงนี้เราจำเป็นจะต้องทำการถอดล้อออกมาเพื่อที่จะเอาชุดลูกเบี้ยวเบรกนะครับออกมาทำความสะอาดนะครับเพื่อนๆนะอ่าเราจะเอาลูกเบี้ยวเบรกออกมาทำความสะอาดเราต้องต้องทำการถอดล้อนะครับถอดอ่าฝักเบรกหรือว่าดุมเบรกออกมานะครับเพื่อนๆนะอ่าตรงนี้จะมีน็อตหนึ่งตัว นะครับพี่น้องอ่าตรงนี้ใส่มาผิดด้วยนะใส่กลับด้านมาด้วยนะเออนะครับพี่น้องก็แสดงว่าเขาเพิ่งทำการแก้ไขปัญหามาแหละนะครับใส่กลับด้านมาเนี่ยเห็นเห็นเลยนะครับตรงนี้มี mark ก่อนที่เราจะถอดให้ดูก่อนนะว่า mark เขาตั้งไว้ตำแหน่งไหนนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะอ่าบวกลบได้หนึ่งฟันเฟืองนะครับสำหรับการตั้ง mark นะครับนี่เห็นไหมเราสังเกตได้ว่านะครับสายเบรกของเราขยับเข้าออกได้เพราะว่านะครับมือลิงของเรามันไม่เด้งถอยหลังออกมานั่นเองมันติดขัดนะครับอันเนื่องมาจากมันเข้าสนิมนั่นเองนะครับเพื่อนๆนะ เนี่ยล้อหลังไม่ขยับเลยเห็นไหมเนี่ยฝืดมากนะครับฝืดมากๆเลยนะครับอ่าตรงนี้ให้เรารู้ไว้ว่าถ้าเบรกติดมือลิงนะครับมันกดเข้าไปด้านหน้าแล้วมันจะไม่ถอยหลังออกมานะครับแต่ว่าสายเบรกของเราถอยหลังออกมาตามปกตินะครับทุกท่านนะอันนี้เป็นอาการของมือลิงติดขัดนะครับพี่น้องเราต้องคลายน็อตตรงนี้นะครับถ้าหากว่ามีสลักก็สลักออกนะคลายน็อตนะครับแล้วก็คลายน็อตนะครับน็อตเพลาล้อน็อตสายเบรกนะครับอ่าเมื่อเราทำการถอดออกมาแล้วเรามาดูกันนะครับว่าอาการเบรกติดมันจะเป็นแบบนี้อ่าเห็นไหมเวลาเราเบรกนะครับผ้าเบรกมันจะอ้าออกนะครับตามลูกเบี้ยวเบรกนะครับอ่าเมื่อเรานะครับกดเบรกลงไปนะครับมันจะไม่เด้งคืนเห็นไหมเนี่ยมันจะค้างอยู่แบบนี้นะครับนี่นะครับนี่ก็คืออาการเบรกค้างนะครับเพื่อนๆก็ อยากให้ทุกท่านนะครับอ่าอยากให้ทุกท่านก็อ่าดูเป็นแนวทางก็แล้วกันนะครับอ่าตรงนี้นะครับเห็นไหมมันไม่ดีดมันอ้าค้างอยู่แบบนี้มันก็ทำให้ล้อหลังฝืดนั่นเองนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะช่วงนี้ไม่ค่อยสบายเสียงอาจจะไม่ชัดลิ้นอาจจะพันกันสักนิดหนึ่งเด้อนะครับตรงนี้เขาใส่มาผิดนะเราต้องใส่กลับด้านเพราะว่ามันจะมีเฟืองมี mark มีร่องเล็กร่องใหญ่อยู่นะครับเวลาถอดเราก็ดูดีๆนะตรงนี้มี mark นะครับเห็นไหม mark จุดนะครับมันจะต้องตรงกันบวกลบได้หนึ่งฟันเฟืองประมาณนั้นนะครับพี่น้อง นะ อ่าน็อตเบอร์สิบเราก็ต้องคลายนะครับแล้วเราก็นะครับจะตีเอาลูกเบี้ยวเบรกออกมานะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการถอดเอาลูกเบี้ยวเบรกออกก็แล้วกันนะครับเพื่อนๆนะรวมไปจนถึงการแก้ไขนะครับว่าเราแก้ไขแล้วมันจะเด้งดึงเด้งดึงไหมนะครับอันนี้ผ้าเบรกเขาก็เพิ่งเปลี่ยนนะอ่าเปลี่ยนอย่างเดียวไม่ทำความสะอาดอะไรเลยนะอ่าเขาเพิ่งเปลี่ยนมาแหละเนี่ยผ้าเบรกใหม่ๆผ้าเบรกยังไม่สึกหรอยังไม่มีฝุ่นเลยนะครับก็อย่างว่าแหละนะเปลี่ยนเอาตังอย่างเดียวอะนะครับอ่าทีนี้นะครับเราก็มาเริ่มทำการแยกชิ้นส่วนกันออกเลยนะครับอ่าผ้าเบรกเราง้างขึ้นนิดนึงนะครับใช้ประแกสอดแล้วก็งัดเลยนะครับไม่ต้องกลัวผ้าเบรกหักนะงัดเลยนะครับพี่น้องนะงัดแบบนี้นะครับมันก็จะหลุดออกนะครับหลังจากนั้นคลายน็อตเบอร์สิบนะครับคลายน็อตเบอร์สิบตรงนี้นะ อ่าตรงนี้เลยนะครับเพื่อนๆอ่าคลายไม่ออกก็ต้องใช้ประแกเบอร์สิบอีกตัวมาช่วยในการขันนะครับตรงนี้ก็เป็นเกลียวขวาธรรมดานะครับทุกท่านอ่าก็ต้องขออภัยด้วยต้องขยับกล้องช่วยนิดนึงนะครับอันนี้เราจะทำการถอดโอ้ย ต้องใช้ด้านปากตายด้วยสินะครับพี่น้อง เอฟ ซี ประแกปากตายนะครับก็เรียกอย่างนี้นะครับอ่าผิดกฎอีกซะเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ประแกปากตุยก็แล้วกัน นะครับเมื่อเราคลายน็อตออกแล้วนะครับ ตรงนี้ก็อย่าลืมดู mark นะมันมี mark นะครับจำ mark ไว้นะครับ mark บวกลบได้หนึ่งฟันเฟืองนะครับอย่าไปบวกลบเยอะนะทีนี้เราก็ตีลงไปตรงๆเลยนะครับตีลงไปแบบนี้นี่นะครับออกแรงสักนิดนึงนะครับตีลงไปตีลงไป นะครับวันนี้จะออกยากสักนิดนึงเพราะว่าเขาใส่มาผิดนะใส่เฟือง อ่าใส่ตัวชี้วัดระดับความสึกของผ้าเบรกมาผิดนะครับทุกท่านก็อ่ามันจะออกยากสักนิดนึงนะครับนี่ตีลงไปนะครับนี่ออกไปแล้วนะครับทุกท่าน อ่าเมื่อเราถอดออกมานะครับอ่าเดี๋ยวผมจะแยกชิ้นส่วนให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ดูนะ ดัมเบรกของ Honda จะมีชิ้นส่วนตามนี้นะครับตัวนี้ใส่ผิดต้องหน้าคว่ำลงนะครับทุกท่านมีผ้าสักราชหนึ่งอันนะครับอันนี้เป็นผ้าสักราชนะเออผ้าสักราชหายใส่โอลิงแทนก็เออน่าจะได้เหมือนกันกันฝุ่น <laughs> นะครับยามาฮ่าเขายังไม่มีใส่เลยนะครับอ่า Honda เขาใส่มานะครับตรงนี้นะครับเราต้องขัดภายในรูนะครับแล้วก็ขัดแกนลูกเบี้ยวเบรกนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะขัดทำความสะอาดตอนนี้มันสวมก็ไม่เข้านะครับหมุนก็ไม่ไปอันนี้เราก็จะล้างทำความสะอาดนะครับโดยใช้กระดาษทรายถ้าเป็นกระดาษทรายน้ำเราต้องแช่น้ำก่อนนะครับก่อนที่เราจะม้วนพันนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ไม่งั้นมันจะแตกจะหักนะครับ อันนี้เราก็ทำการขัดทำความสะอาดเห็นไหมโอ้โหน้ำแดงจึ่งกึ่งเลยพี่น้องเอ้ยนะเออนะครับแต่ทีนี้เราก็ขัดทำความสะอาดลูกเบี้ยวเบรกนะครับอ่าเมื่อเราทำความสะอาดลูกเบี้ยวเบรกเสร็จนะครับเดี๋ยวเรามาสวมเข้ากันเห็นไหมมันลื่นแล้วทีนี้นะครับหลังจากนั้นล้างเป่าทำความสะอาดเช็ดให้แห้งนะครับแล้วก็ทาจาระบีนะครับอ่าจาระบีนี้นะครับขอเป็นจาระบีนะครับสีทองสีขาวนะครับหรือจาระบีเฉพาะระบบเบรกก็ได้ยกเว้นจาระบีเขียวกับจาระบีแดงนะเขียวกับแดงเนี่ยนะครับเวลาเย็นนะครับอาจาระบีแข็งมันจะไม่ลื่นเวลาร้อนมันจะละลายเป็นน้ำนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ดังนั้นเลือกใช้จาระบีที่ทนความร้อนได้สักนิดนึงหลังจากนั้นก็ทำการประกอบเบรกเข้าไปตามนี้นะครับแล้วก็ทำย้อนขั้นตอนของการถอดนะครับก็คือใส่ผ้าสักราชนะครับอ่าหลังจากนั้นก็ใส่ตัวชี้วัดความสึกเข้าไปตัวชี้วัดความสึกมันมีเฟืองเล็กเฟืองใหญ่อยู่แล้วเพื่อนๆไม่ต้องกลัวว่าจะใส่ผิดดูดีๆมันมีเฟืองเล็กเฟืองใหญ่นะครับถ้าใส่ไม่ตรงมันจะไม่เข้านั่นเองนะครับอ่าเดี๋ยวหาวิธีการใส่ก่อน <laughs> มันอยู่เฟืองไหนเอ่ยนะครับเพราะว่าเขาตีมาเฟืองมันอ่าเสียไปแล้วนะครับเพื่อนๆอ่าอันนี้นะครับอ่าก็ทำยากสักนิดนึงนะครับทุกท่านบางท่านอาจจะไม่ใส่เลยนะครับแต่อ่าในเมื่อมันมีอยู่เราก็จะใส่เข้าไปอันนี้ใส่ถูกด้านหรือเปล่าเนี่ย นะครับถ้าใส่ไม่ถูกขออภัยนะครับถ้าใส่ไม่ถูกก็ต้องขออภัยไว้นะที่นี้ด้วยนะครับอ่าทีนี้เมื่อเราประกอบเข้าไปเสร็จสับเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันจะเด้งดึงเด้งดึงไหมมันจะค้างไหมนะครับเดี๋ยวเราเทสให้ดูนะครับระหว่างต้นคลิปนะครับกับตอนแก้ไขปัญหาเสร็จนะครับอ่าตรงนี้สังเกตดูดีๆนะอ่าเวลาเรากดผ้าเบรกอ้าเวลาเราปล่อยมือออกจากมือลิงมันก็จะดีดกลับแบบนี้นะครับอันนี้ก็คือผ้าเบรกที่ทำงานปกตินะครับอ่าเรากดเราปล่อยมันจะเด้งดีดกลับคืนมาอ่าอยู่ในสภาพเดิมเสมอนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะนี่กดลงไปมันแยกตัวแล้วปล่อยมันก็จะดีดกลับแบบนี้นะครับมันต้องลื่นได้แบบนี้สำหรับดัมเบรกนะครับไม่ว่าจะเป็นเบรกหน้าเบรกหลังนะครับให้ทำการตรวจเช็คแก้ไขปัญหาตามนี้เลยนะครับเพื่อนๆนะนี่นะครับก็เอาไปเป็นแนวทางก็แล้วกันนะครับก็ไม่ได้มีอะไรยากมากมายนะครับแก้ไขปัญหานี้เสร็จรับรองว่าเบรกหัวทิ่มเลยนะครับเบรกจิกเบรกจิกเลยแหละนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะก็เอาไปเป็นแนวทางนะครับพี่น้องนะเอาละนะครับในคลิปนี้ก็จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับส่วนเราประกอบเข้าไปก็อย่าลืมเรื่องของ mark ด้วยก็แล้วกันนะครับบวกลบได้หนึ่งฟันเฟืองแค่นั้นผมแนะนำแค่นี้เองนะครับพี่น้อง เอฟ ซี คลิปนี้จบเท่านี้สวัสดีทุกท่านครับ